โอ้ so sweet ล่ะ สวย สวย อันนี้อร่อยอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่
อะไรอ่ะทำไมมันหน้าตาแบบนี้วะ
豆溜溜叉叉。
รอแบบเต็มนะคะทุกคน ร้อนไหม
โอเค โอเค
Ah, you like?
ไม่สวยอ่ะ
โอเค beautiful
I not want this one. I want this one.
แอปที่หูขุยอันก็ใช้แอปอะไร
เดี๋ยวจะลงแล้วนะ เดี๋ยวไป Live พี่ต้อมกันนะทุกคน รอระหว่างรอแบตเตอรี่น้องเต็ม
ไม่อะ
ไป Live พี่ต้อมกันนะคะ
แม่
พี่แจนก็แบตจะหมดแล้วเหมือนกัน
อ๋อ โอเค เออ get
เฮ้ย
get
ขึ้นเลยอ่ะ
get
ไม่สวย
get ไม่กัน ใช้แอปน้องไงใช้แอปตอน Live เลย
โอเคไหม How about your battery อ่ะ โอ้
叉叉。
พยายามไม่ใส่ฟิลเตอร์
You still in your room all day อ่ะ Why you no charge ล่ะ
So many แต่ว่า life ให้ just no.
ไม่เชื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
You come to my car just
สวัสดีจ้าพอดีแบตเตอรี่น้องหมดนะครับก็เลยแบบ
60% ละ I see you just 60%
ขึ้นสำรองไว้เผื่อว่าหลายๆคนคิดถึง
You no charge อ่ะ
ใช่ใช่อันนี้คือชาร์จ อยู่
You pay all day อ่ะ
ก็เอาที่ชาร์จของต้อมเสียบใส่ชาร์จอยู่ครับ
ชาร์จอยู่
เพราะว่าน้อง ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับ ใช่ ขาตั้งกล้องแบตเตอรี่สำรอง
รอสักครู่รอสักครู่
อืม
หาพี่ต้อมไม่เจอ พี่ต้อม Live เครื่องไหน
ช่องหลักเลยค่ะ
ช่องหลักนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เขาจะให้ชนจอเพราะเขาหาพี่ต้อมไม่เจอกัน
อ๋อ อันนี้ไม่มีฟิลอันนี้ไม่มีฟิลเตอร์ ใช่
ไม่สวยใช่ไหม
สวยมาก
อ่าสวยมากสวยมาก
สวยมาก
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เดี๋ยวขึ้นช่อง ขึ้นช่องช่วงระหว่างที่น้องแบตเตอรี่หมดนะฮะ เดี๋ยว ขออนุญาตแบบถ่าย หรือว่าจะให้น้องถือเอาถือน้องถือโอเค ถือเอา
ไม่สวยไม่มีฟิลเตอร์ไม่สวยสวยมากขุยอัน iPhone ไม่มี
แบตไม่มีแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไม่มีแบตเตอรี่ขุยอัน iPhone ไม่มีแบตเตอรี่
อ๋อ
จริงๆ so พี่เจนอยากเตอพี่เจนอยากเตอ朋友们
Look like angel
安九
angel
安九ไม่รู้จะ
อะไรพี่แจนหมูเด้งเดี๋ยวเถอะ
สวย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวลงไลฟ์เลยนะ
สวย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
วันทำไป
<laughs>
โรม
พอแล้วไม่หนูไม่ร้อนเลยค่ะ
ไปโรมไป hotel come back โอ้970โอเควันนี้จริงๆค่ะ1M I think วันนี้ no 1M ควร no sleep ได้ไหม We are just wait 1 1M we are by not ค่ะ no 1M no by not
จริง
อืมจริง
ไม่สวยอันเนี้ยอันนี้สวย
because you so many filter
<laughs> ทำไมอ่ะ
you iPhone so many filter สวย
โอ้นี่ real face ละ
Okay I look
โอ้สวยอ่ะ
because filter 也妈妈
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
พี่เจน iPhone filter 也妈妈
ทำไมอ่ะ
สวย
สวย
อันนี้ no filter no สวย
โอ้ because I สวยอ่ะ
filter filter 妈妈สวย
ไม่ยูไม่สวยอ่ะ
<laughs> I'm สวย
นี่
ที่เป็น
ดูดูลุกลุก
เดี๋ยวผมถ่าย
โอ้สวย
เท่าไหร่มาแล้ว
เมื่อไหร่แบตจะเต็มล่ะ
Very white แต่ว่าอันนี้
มาแล้วมาแล้วแต่ไม่เต็มหรอก
ยัง
ยังแต่ยังแดงอยู่
ถ่ายรูปก่อนไหมคะ
แบตนะ
พี่ต้อมถ่ายรูปยังไง
ถ่าย
ได้
ดี
รูปดิอ่ะไปถ่ายดิ
น้องกร น้องกรถ่ายให้แม่หน่อยกรถ่ายรูปสวย เอาเนี่ย
ไปถ่ายตรงไหนดีให้มันแบบได้ไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอ
Come back.
เดี๋ยว
Yes, I will come back, but take a photo before back, okay?
ถ่ายเก็บไว้อะ
น่ารักสวยนะสวยนะ
ใช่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 
เป็นเด็กดีนะขุยอันเด็กดีไหมเด็กดีไหมดื้อ
ถ่ายตรงไหนอ่ะ
น้องพี่เป็นแสงแม่แต่งหน้า
อะไรอ่ะ
You 这样，
โอ
เข้าใจ
โอเคโอเคโอเค
321 Okay.
เอาใหม่ You say 3 2 1
3 2 1 1 2 3 you just
3 โอเค 3 2 1
เอาเลยนะฮะ
ไร้สาระ
มันเที่ยวหลักคะ
อันนี้ Live ใช่ไหมคะอ้าว So many sticker for me ล่ะ You rich รวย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 เลย When your battery can live เท่าไหร่แล้วอ่ะ
No lah.
ทำไม
The hotel lah.
โอเค โอเค
You are
ว่า อ่าพี่จานิต้าแค่ take a photo
อะไรนะคะ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ตรงไหนดีเริ่มตรงไหน
เนี่ยเดี๋ยวน้องกรถ่ายหันหน้าเข้าภาษาจีนก็ได้ครับ
ยืนตรงไหนอ่ะ
หันหน้าเข้าภาษาจีนก็หันหน้ามาทางนี้แล้วก็ยืนเรียงกันแหละครับใช่ ใช่ตรงนี้ครับยืนแล้วก็หัน ใช่ อ่ะ
ตรงนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ หันหน้าเรียงมาเนี่ย หัน
ด้านไหน
หน้าหันมาทางนี้ใช่แล้วก็ยืนตรงใกล้ๆเลย
ยืนตรงไหนดี
ใช่ครับ
ขุยอันทำไมตรงนี้
โอเค น้องกรณ์ถ่ายให้แม่หน่อย
ถ่ายเรียกไปทางเนี้ย
แม่หันหน้าอย่างเงี้ยครับแล้วหันมานี่ แม่เรียงเนี่ยครับแล้วก็หันมานี่ กร
แม่อยู่ไปทางแม่อยู่ไปยืนข้างน้องค่ะ
โอเค ใช่ใช่กรถ่ายเลยลูก
ไปยืนข้างแม่
อ่า
Capture
อ่า ขุยอัน โอเค ใช่ โอเค I'm sorry โอเค
สวย
wait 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 again again
ไหน
again again ก่อน again ครับ เดี๋ยวรอรถอยู่ครับผมเดี๋ยวรอรถอยู่ครับรอรถมารับแป๊บหนึ่งครับผมใช่ใช่ พอดี ใช่ เดี๋ยวรอรถมารับนะครับพอดีแม่วันเดอร์ฟูลเอาผาดมารับครับทุกคนเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง พอดี คุณป้าคุณพ่อเขากำลังวนรถอยู่ฮะ
น้องโทรหาป๊าป๊า
ใช่
อยู่ตรงหัวเส้นหง ป๊าป๊าเร็ว
ใช่ โอเคโอเค <laughs> you're welcome
น้องมาเร็ว น้องน้องน้อง
ใช่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับน้อง
ต้องไปฝั่งนู้นดิ
อ่า
แม่ต้องรอฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยฝั่งนี้
เดี๋ยวพอดีน้องมา ทำคอนเทนต์นะครับ พาทุกคนมา เขาเรียกว่ามาทำคอนเทนต์พาทุกคนมาดูอาหารที่เยาวราชนะครับของกินที่เยาวราช อ่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวน้องจะมากินถังหัวโร่เพิ่มเติมนิดหน่อยใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เราต้องได้มุมกล้องที่ดี
อร่อยใช่ไหม
ขออนุญาตไลน์นะครับ
เดี๋ยวสแกนเอง
ใช่
ให้น้องเอ้ยไม่ได้ดิ
เอาเหรอ
ฉันมีเจ้าภาพ เอา
<laughs> น้องอยากกินถังหูลู่เพิ่มเติมนะครับก็เลยแวะซื้อเพิ่มนิดหน่อย <laughs> ใช่พอดี น้องชวนพี่แจนมาทำคอนเทนต์แล้วก็ชวนต้อมมา Live สดให้ดูด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้แบบเห็นความน่ารักอีกมุมหนึ่งนะครับที่น้องอยากจะ พาทุกคน FC ทุกคนนะครับมาเดินเยาวราชแล้วก็พากินพาเที่ยว ใน รูปแบบของเยาวราชนะครับซึ่งเป็น ต้นตำรับของคนจีนอยู่แล้ว
พรุ่งนี้ก็คือในไลฟ์
ใช่ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะครับผม no filter เลยให้เห็นแบบหน้าสดๆเลยนะครับ
เลี้ยงรอบสองรอบสอง
อันนี้รอบสอง <laughs> ใช่ครับน้องมาเลี้ยงน้องเลี้ยงแต่ว่าต้องไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เลี้ยงรอบสอง
200ค่ะ200
สอง
ใช่
เลี้ยงค่ะ
แล้วก็สามารถดูไลฟ์ของพี่แม่พี่แจดีก่อนเพราะว่าน้องแบตเตอรี่หมดนะครับก็
สอง
เอาที่ชาร์จสำรองต้องชาร์จอยู่นะครับ
โอเค
โอ้
อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะครับไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะครับ
อันนี้กินได้
ใช่
โอ้
พอดีให้เห็นอีก moment หนึ่งที่มาสั่ง ถังหูลู่กิน
อันนี้ขุยอันเลี้ยงนะไม้ที่สอง
ขุยอันเลี้ยงไม้ที่สองนะครับ ใช่
ขอโทษด้วยนะขอโทษกี่คนเลยนะกี่คน
<laughs>
กี่คน
อันนี้อยู่ประมาณ 4,000 คนใช
4,000 หรอขอโทษนะขุยอันเลี้ยง4,000
่
คนไม่ต้องอิจฉาจันนะนะ
และอีกคนของพี่แจนครับเจนิต้า JANITA นะครับพอดีแบตเตอรี่น้องหมดต้อมก็เลยขออนุญาตแบบขึ้นไลฟ์ ให้เห็นบรรยากาศอีกมุมนึงให้ทุกคนได้เห็นแบบ candid ง่ายๆ candid นะครับจะได้เห็นหลายๆมุมว่าน้องน่ารักแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ ออนพีเอ็มตลอดใช่ไหม ขุยอันนี่สดๆเลยนะครับแล้วก็มีแสงสะท้อนจากเนี่ยทางฮูลู เออสวยนะครับ เล่นตามด้วยนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกนะฮะ ใช่พอดีพี่จานชวนน้องมาทำคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแบบว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสถานที่ที่น่ารักอะไรเงี้ยครับอ๋อโอเคขุยอัน FC your FC very happy today โอเคอ่ะโอเค
รอรถตรงไหนเออไซส์ตรงนี้หรือนู้น
เนี่ยตรงนี้ข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะโบกรถพาน้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปรอรถอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวครับแป๊บนึงนะฮะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะรอฝั่งนี้เดี๋ยวโอเค stand here เดี๋ยวขุยอัน yeah นี่ <laughs> เหนื่อยน่าจะสนุกด้วยครับเหนื่อยแล้วก็สนุกด้วยอะไรเงี้ยครับเท่าที่ฟังดูว่าก็สนุกดีเป็นอะไรที่แปลกดีนะครับเพราะปกติก็อยู่ที่บ้านไม่ได้นู่นนี่นั่นละช่วงหลังมาก็ได้ไปเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยเมื่อคืนก็มากับเพื่อนๆนะครับที่เป็นชาวจีนก็กำลังจะกลับประเทศจีนกลับไต้หวันอะไรเงี้ยก็เลยมาเจอเพื่อนๆเมื่อคืนนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวน่าตกใจนะครับทุกคนที่เป็นห่วงก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะอาเจียเอยเอดิสันเอยนะครับก็รู้จักกันอยู่แล้วซึ่งเอดิสันกับอาเจียเนี่ยต้องก็รู้จักแล้วก็เคยไปงานแฟนมิตด้วยนะครับอ่ะรถมาเรียบร้อยนะครับว้าวขุยอัน
เวลา
say hi bye bye
拜拜
bye bye โอเคโอเค bye bye ไม่เป็นไร
拜拜，เจอกัน
bye bye You happy
Happy
FC happy
Happy 妈妈
โอเค
ขุยอัน come back room life OK ไหม life เวลา
โอเคกลับห้องแล้วเดี๋ยวลองไลฟ์นะครับรอหนูที่คูบอล
Go คูบง
รอหนู
กโลหนู
ที่คูบอล
ที่คูบง
1 ล้านวิว
ลำน้ำติ้ว
<laughs> ใช่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะครับโอเคอย่าลืมแม่มีช็อตซันรูฟอีกไหมมีช็อตซันรูฟอีกไหมช็อตซันรูฟ <laughs> โอเคโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวต้องไปเอารถที่บรรทัดทองเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายครับนะฮะ
เดี๋ยวบิน
โอเคน่าใสมากโอเคแม่ครับโอเค5,000 6,000 คนขออนุญาตนะครับส่งน้องตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าจะมีซันรูฟอีกไหมเดี๋ยวดูว่าจะมีซันรูฟอีกไหม1 ล้าน M แล้วเหรอโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวมีซันรูฟอีกไหม โผล่หลังคาอีกไหมนะครับ <laughs> โผล่นี่กลางเยาวราชเลยนะไม่โผล่ไม่โผล่นะครับมาปิดทะเบียนไว้ โอเค โอเค นะครับน่ารักมากๆเลย นะครับเฮ้ยแบตสำรองต้อม <laughs> โอ้โหมีอันเดียวด้วย <laughs> เดี๋ยว โอ้โห สั่งมาจากชาลีด้วยเวรกรรมแล้ว แบตจะหมดแน่ๆเลย <laughs> โอ้โหเป็น TikToker อะไรเนี่ยไม่พกอะไรเลยโอ้โหเวรกรรม นะฮะ หมดไปหมดเลย นะฮะสายชาร์จก็ของเรา แบตสำรองอีกโอ้โห TikToker ไม่พกอะไรเลยฮะ เมื่อกี้ก็ไปขอเสียบร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงไง กว่าจะดึงนางอะไรนะกลับมาได้โธ่ <laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิต เดี๋ยวต้อง <laughs> โอ้ทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห เดี๋ยว <laughs> TikToker ฮะไม่เอาอะไรมาเลยนะ